สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เรียกได้ว่า ยังไงล่ะบ้านคู่อ่ะบ้านเบสของน้องหลิงน้องออมอ่ะบ้านคู่อ่ะ ทั้งจีนแล้วก็ ไทยเนอะก็เริ่มมีออกมาประกาศแล้วนะ จน คือเอาไงดีอ่ะจะพูดว่าไงดีจากเหตุเกริ่นไว้ก่อนนะจากเหตุกรณีที่น้องออมป่วยเข้าโรงพยาบาลใช่ป่ะ แล้วประจวบเหมาะอะไรก็ไม่รู้ก็คือทางฝั่งบ้านเบสคู่เขาก็จะส่งเค้กเงินสดอ่ะเป็นของขวัญคล้ายๆวันปีใหม่อะไรอย่างนี้ให้น้องให้ทางน้องหลิงน้องออมอยู่แล้วเอาไปคนละก้อนแต่พอดีไปประจวบเหมาะของน้องออมอ่ะ น้องออมไปได้รับตอนอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาที่จริงแล้วเอก็ไม่รู้มันเกิดดราม่าอะไรนะจนกระทั่งเหล่าบ้านคู่ทั้งไทยทั้งจีนต้องออกมาประกาศว่าเฮ้ยไม่รู้จริงๆนะ คือไม่ได้มีความตั้งใจจะส่งไปในช่วงที่น้องไม่สบายเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดดราม่าอะไรขึ้นมาจนบ้านเบสคู่ทั้งสองที่ต้องมาอธิบายกันแบบ ยืดยาวเลยอธิบายว่าเฮ้ยฉันไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ยเอก็ไม่รู้มันดราม่าอะไรใครรู้มาเล่าให้หน่อย นะรู้แต่ว่าเขาต้องออกคำอธิบายยืดยาวคือยังไงหรอหลายคอมเมนต์ของพี่สาวไทยก็บอกบ้านเบสอย่าไปสนใจอย่าไปให้ค่ากับคำพวกนี้เลย นะ FC บางคนก็แบบเยอะเกินอันนี้เอก็ไม่รู้นะเอก็ไปอ่านเขามาเอยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันมีดราม่าอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องที่ไปให้เค้กเงินสดในวันที่น้องออมป่วยเข้าโรงพยาบาลมันดราม่าเรื่องอะไรคะใครรู้ก็มาบอกหน่อยได้แต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าบ้านเบสคู่เขาใส่ใจแล้วก็ทั้งไทยทั้งจีนนะเขารีบออกมาประกาศกับแบบเป็นช็อตๆเลยอะ เอางี้ก่อนอื่นนะก็คือเนื่องจากมันมีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมาย เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาขยี้กันแต่ขยี้กันเรื่องแรกก่อนก็คือต้องขอแสดงความยินดีกับงานแฟนมีตครั้งแรกที่เวียดนามของน้องหลิงน้องออมบัตรหมดเร็วมากเปิดขายปุ๊บก็คือเนี่ยแสดงให้เห็นถึง power น้องหลิงน้องออมที่เวียดนามไม่แพ้บ้านไหน ไม่แพ้ประเทศไหนนะคะลงปุ๊บไอ้นี่ปั๊บเลยขายหมดเกลี้ยง นะ เอยังไม่ได้ไปส่องว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของพี่สาวจีนมาช่วยซื้อด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าเขามีความร่วมมือกันที่ตอนนั้นวันนั้นเอทำไปว่า บ้านเดี่ยวของน้องออมอ่ะเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลแล้วก็ที่จีนอ่ะเขาเหมือนผนึกกำลังกันเป็นบ้านเดี่ยว One World One Omelette จำได้ใช่ป่ะ นี่เอก็มาดูว่าเขาอาศัยอิทธิฤทธิ์ของพี่สาวจีนด้วยป่ะนะ เอยังไม่เห็นเดี๋ยวถ้าเห็นหรือรู้อะไรเดี๋ยวจะมารายงาน แต่ว่าลำพังแค่เวียดนามเอว่าก็เยอะอยู่เพราะว่าสังเกตได้จากตอนนั้นที่น้องหลิงน้องออมไปถ่ายโฆษณาแพนทีนที่เวียดนามเหล่า FC เหล่าด้อมมาต้อนรับกันเกรียวกราวไม่แพ้ประเทศไหนเลย ก็เลยให้นึกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นพลังของชาวเวียดนามล้วนๆล้วนๆเขาตื่นเต้นกันขนาดไหนหรอ ก็ตื่นเต้นกันขนาดที่ว่าก็เตรียมเนี่ยค่ะ ก็โชว์ของขวัญกันออกมาแล้วอะ นี่ฉันเตรียมให้น้องออมนะ เอทำไปคลิปหนึ่งแล้ว ก็จะให้ของขวัญที่แทรกถึงวัฒนธรรมของทางเวียดนามด้วยให้กับน้องออม ใช่ไหมล่าสุดนะคะ ก็เนี่ยค่ะโชว์มาอย่างนี้เลยอะเป็นอะไรบ้างอันนี้ของน้องออมนะบ้านเดี่ยว เนี่ยค่ะของขวัญชิ้นแรกนะคะ ก็เป็นจากแบรนด์เนมเลยนะ High End Calvin Klein CK นะ เป็น mini dress ยีนเกาะอกโหเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดเลย อันนี้แหละสไตล์น้องออมเขาเลย ถัดมานะคะ เป็นแบรนด์ อ่านว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ เอเปิดก่อน อ๋อ มาเว่นเนี่ย ถ้าใครเป็นแฟชั่นจ๋าก็น่าจะรู้จักนะ มาเว่นก็คือเป็นแบรนด์ของทางเวียดนามเอง โอ้โห ก็คือแฟชั่นเขาไปไกลมากแล้วค่ะ มันเรียบเรียบแต่มันมีอะไรแล้วมันก็เปรี้ยวด้วย แล้วมันก็ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานอ่ะ เขาบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ดังจากเวียดนาม แล้วก็คนไทยใส่ค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเข้าไปดูใน IG ของร้านเนี่ยก็จะเห็นว่าเสื้อผ้ามีหลากหลายดีไซน์ แต่รวมๆแล้วจะเหมาะกับสาวหวานเพราะว่าเดทเยอะมากอ่ะเราก็มารู้จักแบรนด์เวียดนามกัน เวียดนามแฟชั่นเขาเรียกได้ว่าโอ้โห สวยนะ แล้วเห็นมาความรักชาติของชาวเวียดนามอ่ะเขาก็ไม่ได้เอาแบบ high-end แบรนด์เนมซะทีเดียวเขาก็จะต้องพยายามสอดแทรกแบรนด์เขา คุณเข้าใจป่ะ ถ้าได้น้องออมมาใส่อ่ะ มันจะยิ่งแบบโปรโมทแบรนด์ให้เขาให้มันยิ่งกระหึ่มเข้าไปอีกอ่ะ ที่เอบอกไงเวียดนามฉลาดนะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว จากอย่างทางพี่สาวจีนอ่ะ ยังไม่ค่อยเห็นเอาแบรนด์จีน เอาของขวัญแบรนด์จีนมาให้น้องออมน้องหลิงนะ แต่เวียดนามนี่คือสอดแทรกตลอด คือนั่นแหละ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เขาก็ต้องพยายามหาเงินเข้าประเทศเขาอะ โอ้ กลยุทธ์ของเวียดนามนี่ใช้ได้นะ ตามกันได้นะ ยังไม่จบยังไม่จบ นี่ ถัดมานะคะ ก็เป็นเสื้อจะเรียกว่าอะไร crop top ได้ไหมเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าเป็นอ่านว่าอะไรอะแอปมี่เดลาเต้ใช่ไหม ถ้าใครเป็นขาแฟชั่นคงรู้จักอะนะ เป็นแบรนด์ของทางเกาหลีใต้ แล้วก็มี flagship store ด้วยที่ประเทศไทยใช่ไหมใครรู้จักแบรนด์นี้บ้างคะ เขาบอกเป็นสาย streetwear นะ เรียกย่อๆว่า ADLV โอ้นั่นละนั่นละก็จะเป็นเสื้อสไตล์นี้เลย นะเสื้อกล้าม crop เนี่ย แล้วก็ถัดมาถัดมาถัดมา ก็เป็นอะไรล่ะ อันนี้น่าจะแบรนด์กระเป๋าแบรนด์ของเกาหลีใต้อีกแบรนด์หนึ่ง Stand Oil นะ เป็นกระเป๋าสัญชาติเกาหลี Stand Oil ก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าใครขาแฟชั่นก็คงจะรู้ แล้วก็ของขวัญแต่ละอย่างที่เขาเลือกมาคือดูดีมีคลาสมีระดับแล้วก็เหมาะกับน้องออมมากๆ คือโอ้โหของเขากว่าจะจัด fan meet เนี่ยตั้งเดือนกุมภาพันธ์นะ แต่ list ของขวัญออกมาแล้วอะมันก็จะคนละอย่างกับพี่สาวจีนนะพี่สาวจีนนี่ต้องรอจนแบบใกล้ๆวันจะแสดง fan meet แล้วค่อยออกมาเฉลย แต่ของเวียดนามเฉลยกันเลยค่ะ แล้วเวียดนามมีบ้านหลายบ้านมากๆ มีด้อมหลายด้อม จริงๆนะก็ไม่รู้ว่ารวมกันหรือยังหรือว่ายังของใครของมันนะอ่ะถัดมาหน่อยถัดมาหน่อย อันนี้ก็ของเนี่ยของขวัญที่เขาเตรียมให้ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวของน้องออมนะอ่ะเสร็จไปอีกหนึ่งงาน ก็ขอแสดงความยินดีด้วยบัตรขายหมดเกลี้ยงเลยภายในพริบตา เมื่อวานอย่างที่บอกน้องหลิงน้องออมดูหายไปทั้งคู่เนอะตอนแรกก็นึกว่าซุ่มเงียบไปถ่ายโอลี่อยู่แต่ก็เนี่ยค่ะคำเฉลยออกมาแล้วก็คือน้องออมเข้าโรงพยาบาลเนอะแต่ไม่รู้เข้าตั้งแต่วันไหนนะส่วนพี่หลิงก็มาเนี่ยค่ะนั่งทาน coffee ทานกาแฟแล้วก็โพสต์ภาพนี้ด้วยก็ให้หายคิดถึงอะค่ะเห็นแค่เงาดำๆกับรองเท้าพี่หลิงแค่นี้ก็อุ่นใจว่าน้องหลิงยังไม่ได้ออกธุดงค์นะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นให้รู้มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องส่งสัญญาณชีพกันหน่อยนะอย่าหายไปเลย แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนเนอะประมาณทุ่มสองทุ่มใช่ไหมน้องออมก็มาโพสต์ IG ตอนอยู่โรงพยาบาลพร้อมกับของขวัญที่เป็นเค้กเงินสดอย่างเงี้ยค่ะจากทางฝั่งพี่สาวจีนเนาะแล้วก็นำมาซึ่งดราม่าต่างๆที่เอได้เกริ่นไปแต่เอยังไม่รู้แน่ชัดว่ามันเป็นดราม่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับว่าไม่รู้กาลเทศะหรือเปล่าอันนี้เอไม่รู้นะเอไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะก็ใครรู้มาบอกหน่อยว่ามันจะดราม่าอะไรก็เขาให้ของขวัญนี่แล้วมันจะมีดราม่าอะไรอีกหรอทำไมจะต้องดราม่ากันไปซะทุกเรื่องเนี่ยค่ะก็ทางบ้านคู่หลิงออมเนาะเขาก็เลยออก ออกโนติสอะออกใครๆออกข้อความมาบอกว่าเค้กเงินสดเนี้ยเป็นของขวัญปีใหม่ที่ร่วมกันจัดเตรียมเพื่อคนที่เรารัก ทั้งหลิงหลิงและน้องออมนะคะโดยทาง Account KS สิริลักษณ์กรณพัฒน์ FC แล้วก็บ้านเบสคู่เมืองจีนเนี่ยค่ะวันนี้เพิ่งส่งไปให้ทั้งคู่เลยให้ทั้งน้องหลิงน้องออมวันนี้ก็คือเมื่อวานนะคะ เพื่อหมายถึงความโชคดีและมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดีมงคลนะคะ ทางบ้านเบสก็ได้ตัดสินใจที่จะเผยแพร่โปสเตอร์อย่างเป็นทางการ ก็คือเผยแพร่โพสต์ค่ะอย่างเป็นทางการตามวันและเวลาที่กำหนด ดังนั้นก็โปรดติดตามด้วยเราก็หวังว่าทางน้องหลิงน้องออมจะดูแลสุขภาพท่ามกลางตารางงานที่แน่นเอียดขอให้น้องออมฟื้นตัวอย่างรวดเร็วบูสบูสนะเป่าเป่า นะคะอันนี้บ้านคู่น้องหลิงน้องออมที่เมืองจีนบอกมา เห็นว่าเป็นเรื่องราวมงคลก็เลยเอามาโพสต์ให้เห็นกันประมาณนั้น คราวนี้มาถึงบ้านเบสน้องที่เมืองไทยค่ะเบสคู่เลยนะบอกว่า ประกาศแจ้งเรื่องการส่งของขวัญให้กับศิลปินจากกรณีภาพ IG Story ของน้องออมที่เข้าพักรักษาจากอาการป่วยพร้อมกับของขวัญจากบ้านเบสคู่จีนจึงขออนุญาต โทษค่ะจึงขออนุญาตชี้แจงดังนี้ทางเราหลิงออมเบสเฮาส์เป็นผู้ประสานงานการส่งของขวัญในครั้งนี้ให้กับน้องออมรวมถึงของขวัญที่ทางบ้านคู่จีนส่งให้กับพี่หลิงด้วยเช่นกันโดยผ่านการติดต่อประสานงานตามขั้นตอนเรื่องของการส่งของขวัญอย่างถูกต้องไม่ได้ทำการส่งให้น้องๆโดยตรงแต่อย่างใดเพียงแต่ในครั้งนี้เป็นความบังเอิญที่ของขวัญถึงมือน้องออมในวันที่น้องป่วยและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพียงเท่านั้นจึงเรียนมาเพื่อทราบ นะคะ ทางนี้บ้านเบสคู่น้องออมน้องหลิงที่จีนค่ะ ก็เลยมาโพสต์ต่ออีกว่าทางเราได้รับ direct message บางส่วนแล้วดังนั้นเราจึงต้องการชี้แจงที่นี่ทุกครั้งที่เราส่งกล่องเงินเค้กหรือของขวัญอื่นใดให้กับหลิงออมนอกงานแฟนมีตเราจะต้องกำหนดเวลาจัดส่งล่วงหน้ากับทั้งสองทีมของขวัญจะถูกส่งถึงทั้งสองฝ่ายโดยพนักงานร้านไม่ใช่แฟนคลับจัดการส่งให้โดยตรงนี่คือของขวัญปีใหม่ที่ส่งล่วงหน้าเรากำหนดเวลาจัดส่งก่อนวันคริสต์มาสและไม่ทราบว่าขณะนี้น้องออมไม่สบาย เราไม่เคยหวังที่ จะให้มันเกิดเหตุการณ์นี้คือมาส่งของขวัญในวันที่น้องออมป่วย เราขอให้น้องออมฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและหวังว่าหลิงออมจะดูแลตัวเองและพักผ่อนให้เพียงพอแม้ว่าจะมีตารางงานที่ยุ่งก็ตามและขอให้ทุกคนโชคดีเช่นกัน นะคะยังนะคะยังไม่จบก็ยังออกมาประกาศอีกว่าหลิงออมเป็นศิลปินที่น่ารักน่าทึ่ง Amazing และโดดเด่นหลิงออมสนใจใส่ใจแฟนๆและคนที่สนับสนุนและรัก FC มากๆเราหวังว่าทุกท่านจะได้เรียนรู้ในเรื่องราวเหล่านี้จากน้องหลิงน้องออมโดยการแบ่งปันความคิดเชิงบวกและความสุขให้มากขึ้นสำหรับทางเราเองเราก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะร่วมเดินทางไปกับน้องหลิงน้องออมให้นานที่สุดด้วยวิธีที่เหมาะสมที่สุดเช่นกัน ก็คือถ้าอยากให้น้องหลิงน้องออมอยู่นานๆน่ะก็ต้องรักษาบ้านเบสน้องเอาไว้ให้ดีๆเช่นกันนะอย่าพยายามดราม่ากันเยอะเพราะว่าถ้าดราม่าเยอะคนที่เขาแบบมีจิตใจทำให้ด้วยบริสุทธิ์บางทีเขาก็ถอดใจท้อใจกันได้นะเหมือนกับบ้านเดี่ยวน้องออมที่ไทยก็ไปแล้วหนึ่งใช่ไหมนั่นล่ะอย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกกับบ้านไหนด้อมไหนของน้องหลิงน้องออมละกันสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปตรงนี้ละกันก็ขอให้กำลังใจกับทางน้องออมให้หายป่วยเร็ววันแล้วก็บ้านเบสน้องแล้วก็บ้านต่างๆของน้องหลังบ้านทุกบ้านเลยนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันรักรักรักนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะขอบพระคุณที่รับชมค่ะ